สวัสดีนะคะ วันนี้นาคมาแนะนำพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะคะ พระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นที่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ ที่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ ก็คือที่แปดริ้วนะคะ หลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ ก็คือที่แปดริ้วนะคะ ก็วัดโสธรเรานี่นะคะ ใช่ ถ้าชื่อเต็มๆก็คือวัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ ก็คือแปดริ้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่นาคเอามาลงให้ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวมาดู ที่บ้านนาคนะคะ ทุกหลังจะบูชาหลวงพ่อโสธรทั้งหมดเลยนะคะ จะกี่หลังก็คือจะมีแต่หลวงพ่อโสธรทั้งนั้นนะคะ ที่บ้านนาค ที่บ้านนาคก็คือหลวงพ่อโสธรขึ้นทุกหิ้งนะคะ ขึ้นทุกบ้าน บ้านลูกชายของนาคก็คือนาคเอาไปขึ้นหิ้งบูชาก็คือเป็นหลวงพ่อโสธร แล้วบ้านที่นาคสวดมนต์ก็คือเป็นหลวงพ่อโสธร แล้วก็บ้านที่นาคอยู่เนี่ยก็คือหลวงพ่อโสธร แล้วก็บ้านหลังอีกหลังหนึ่งก็คือหลวงพ่อโสธรเหมือนกัน คือบ้านนาคจะเอาหลวงพ่อโสธรขึ้นนะคะ ใช่ นาคเคารพแล้วก็ศรัทธามาก หลวงพ่อโสธรนะคะ นี่ค่ะ ดู เดี๋ยวนาคจะให้ดูด้านในนะคะ คืนนี้นาคไปทำบุญนะคะ แล้วนาคก็เช่าบูชามานะคะ เดี๋ยวนะคะ แกะได้ไหม นาคไปทำบุญนะคะ แล้วก็นาคเช่าบูชา ถ้าจากบ้านนาคนะคะ จากบ้านนาคไปที่หลวงพ่อโสธรอยู่นะคะ นาคไม่แน่ใจนะคะว่ากี่โล แต่ถามว่าถ้าขับรถนะคะ ถ้าขับรถนะคะ ถ้าขับรถนาคก็จะขับอยู่ประมาณชั่วโมงนิดๆ ชั่วโมงนิดๆนะคะ ที่นาคออกจากบ้านนาคไปถึงวัดหลวงพ่อโสธร คือถ้ารถไม่ติดเลยนะคะ ก็คือชั่วโมงนิดๆนาคก็ถึง คือนาคจะเดินทางไปไปมาตลอดนะคะ จริงๆแล้วถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยนาคก็ไปละ ใช่ นาคก็จะเดินทางไปขอพรอยู่ตรงที่สถานที่เลยนะคะ ใช่ เพราะนาคจะไปกราบหลวงพ่อโสธรนี่คือประจำ นาคก็ได้เช่าวัตถุมงคลมาแทบจะทุกครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่นาคเช่ามานะคะ นี่จะคือจะเป็นด้านหลังนะคะ แต่นาคก็ดูเนื้อไม่เก่งนะคะ นาคบอกไว้ก่อนนะคะ ใช่ แต่คือวัตถุมงคลที่นาคเช่ามา คือนาคจะไปตรงไหนก็ช่าง หรือสถานที่ไหนก็ช่าง นาคจะต้องมีวัตถุมงคลกลับมาทุกครั้งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่นาคได้เช่าบูชากลับมานะคะ ก็คือของหลวงพ่อโสธรเรานี่นะคะ ก็คืออยู่ที่แปดริ้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นาคก็เอามาเปิดราคานะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ท่านใดนะคะ สนใจเนาะก็ ราคานาคจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เบอร์โทรของนาคนะคะ นาคก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เมตตา แล้วก็ ติดตาม อุดหนุนสินค้าต่างๆ ที่ร้านนาคนะคะ นาคก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ก็คือโชคดีมีความสุขกายสุขใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นาคก็สวัสดีนะคะ